สวัสดีครับผมแก๊งคุงมาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หินสามวาฬนะครับ จังหวัดบึงกาฬ ตอนนี้ผมมองไม่เห็นวิวเลยนะครับ นี่คือหมอกล้วนๆเลยนะครับผม หลังจากที่ฝนตกหนักมากๆนะครับ ผมมาถึงเวลาตีห้าครึ่งนะครับ ขึ้นมาเป็นเที่ยวแรกเลยนะครับ ค่าใช้จ่ายในการขึ้นมานะครับ คันละ ห้าร้อย บาทนะครับผม ก็จะมีเจ้าหน้าที่พาเรามาเที่ยวนะครับ สบายใจนะครับผม ใครอยากจะมาเที่ยวมาได้เลยนะครับ สำหรับใครที่อยากมาเที่ยวที่นี่นะครับ ที่หินสามวาฬแห่งนี้เนาะ สามารถมาได้ตลอดทั้งปีเลยนะครับ แต่ถ้าเรามาหน้าฝนนะครับ เหมือนผมเนี่ยผมมาหน้าฝน ก็จะได้เจอแบบนี้นะครับ หลังฝนตกหนักหมอกก็จะปลิวมาหาเราเลยนะครับ ผมเป็นละอองเลยนะครับ เหมือนอยู่บนเมฆเลย สวยมาก สวยไปอีกแบบนะครับ พี่ๆเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าหลังจากนี้ไปเราจะได้เห็นทัศนียภาพที่สวยมากๆนะครับผม ถึงแม้ว่าเราจะโชคร้ายเนาะ วันนี้จะไม่เห็นพระอาทิตย์ขึ้น เพราะว่าเมฆหมอกมันปกคลุมเนาะ แต่เราจะได้เห็นทัศนียภาพที่สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ฟ้าก็เริ่มเปิดแล้วนะครับ เริ่มเป็นใจให้พวกผมแล้ว วันนี้นะครับเราอาจจะโชคร้ายที่ไม่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นเนาะ แต่อย่างน้อยเราก็ได้เห็นทัศนียภาพที่สวยงามไปอีกแบบนะครับ หลายๆคนโหยหาแบบนี้นะ แต่หลายๆคนมาก็จะเจอแต่แดดร้อนนะครับ แต่วันนี้ผมโชคดี โชคดีไปอีกแบบนึงนะครับ อากาศดีมากนะครับผม เหมือนปุยนุ่นนะครับลอยมากระทบตัวเลยนะครับ เย็นสดชื่นสุดๆเลยครับวันนี้ ผมหลงรักบึงกาฬขึ้นมาทันทีเลยครับตอนนี้ มันดีมาก ความรู้สึกในตอนนี้ของผมนะครับ ผมไม่อยากกลับบ้านเลย คืออยากนั่งอยู่ตรงนี้ ชมวิว สัมผัสกับบรรยากาศแบบนี้ไปนานๆนะครับ มันสวยมากอะครับเพื่อนๆ สวยจริงๆ สดชื่น บอกไม่ถูกครับ มันเกินที่จะบรรยายนะครับ ที่เราเห็นเขียวๆด้านล่างเนี่ยครับ เป็นสวนยางพารานะครับ จังหวัดบึงกาฬนะครับ จะปลูกยางพาราซะส่วนใหญ่นะครับเพื่อนๆ แล้วที่เห็นภูเขาทอดยาว นั่นคือฝั่งลาวนะครับ เพื่อนบ้านเราเองเนาะ เพื่อนๆครับ ที่นี่นอกจากจะมีวาฬแล้ว ผมจะพามาดูช้าง เห็นอะไรไหมครับ มันคือช้าง ผมว่ามันเหมือนมากเลยอะ ผมขนลุกเลยตอนนี้ คือเหมือนจริงๆนะครับ ดูดิ ช้าง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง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 ด้วยนะครับเพื่อนๆ เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย